วนนี้ก็สิประสบความสำเร็จกว่าสวนก่อนอยู่ค่ะ หน่วยก็ส่ำท่อไข่เป็ดเลยเด้อค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
ลูกใหญ่มาก
เฮาเฮ็ดจั่งใดครับ บาดลูกคือมาดกขนาดนี้ครับบาด
เขาเรียกว่าระยะการดูแลเนาะค่ะ
อ๋อครับผม
ขึ้นมาขึ้นมาเพิ่นเริ่มได้ดอกจั่งซี้ เฮาต้อง ครับ สตาร์ทแรกได้ 1,200
โอ้
ลังหนึ่ง 25 กิโล
ครับ เบิ่ง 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 เป็น
ประสบความสำเร็จมาก
ครับผม งามอีหลีเนาะครับเนาะ
ค่ะ สวนนั้นเก็บได้สูงสุด 12 ลังค่ะ
โอ้ 12 ลัง
12 ลัง 12 ลัง ลังละ 1,200
ครับผม ขนาดนั้นก็ยังบ่ทันเบิดบ่ครับนั่น
ยังค่ะสิได้เงินอีกโดน
โอ้ ครับผม เคล็ดลับก็บ่ยากเนาะครับเนาะ
บ่ยากค่ะ
ตรงนี้นี่เอง
ค่ะ
ที่เฮ็ดให้
มีแค่นี้
สวนเฮาที่ดกเนาะครับเนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องกลับมาเบิ่งสวนมะเขือเทศเนาะครับเนาะ ตรงนี้จะเป็นสวนที่สองเพิ่นนะครับเด้อ สวนแรกนั่นเพิ่นเริ่มเก็บจะวายไปแน่แล้ว น้องเพิ่นก็เลยพามาเบิ่งอีกสวนหนึ่งครับผม ตรงนี้ก็คือเพิ่นจะปลูกอยู่ข้างๆกันแหละครับพี่น้อง พิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านหนองปลากุ่มนะครับเด้อ ตำบลดูน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาหาน้องสาวคนสวยนะครับเนาะ นี่ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม
พรประภา นิจาค่ะ น้องตันค่ะ
ครับ
สวนอยู่บ้านหนองปลากุ่มจ้ะ
ครับ ตรงนี้เฮาเอามาเฮ็ดอยู่นี่ประมาณ
บ่ถึงไร่ดอกค่ะ
บ่ครับ ประมาณงานบ่ครับนี่
ประมาณงาน
ตรงนี้ก็จะเป็นสวนที่สอง
สวนที่สองค่ะ
อ๋อ ครับผม ตรงนี้ก็คือเป็นสวนที่สองของน้องตั้นนะครับเนาะ
ค่ะ
เป็นชื่อตั้นนะครับพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮาลงไปพี่น้องให้ความสนใจหลายเนาะครับเนาะ
โทรมาหาหลายหลาย อ๋อ บอกว่าอยากได้
ครับผม
เม็ดพันธุ์นำเนาะค่ะ ครับ แต่ว่าก็บอกเพิ่นไปแล้วล่ะค่ะว่า ให้เพิ่นมาเก็บเอาหน่วยสุกไปเฮ็ดพันธุ์เองก็ได้ค่ะ
ครับผม คืออยากได้ก็เข้ามาหาเฮาได้เลยนะครับ
ค่ะ เข้ามาหาได้เลยค่ะ บ่แพงค่ะ
อ๋อ มาหาอยู่สวน
เก็บเอาไปเพาะเองเลย
อ๋อ เพราะว่าถ้าให้เฮาเอาเมล็ดให้นี่ก็คือ
อาจารย์เพิ่นเซาเฮ็ดแล้ว
อ๋อ ก็คือตรงนั้นก็คือเฮาได้เมล็ดพันธุ์มา
ค่ะ
เพิ่นเซาเฮ็ดแล้ว
จ้า
เพราะว่าตรงนี้ก็คือ เพิ่นไอ้ก็เพาะเอาเองอยู่บ่ครับนี่
ค่ะ ต่อไปก็สิได้เพาะเอาเอง เพราะว่าอาจารย์เพิ่นเซาเฮ็ดแล้ว
ครับ เพราะว่าเฮาก็คือจะบ่มีเมล็ดส่งให้เนาะครับเนาะ เพราะว่าพี่น้องหลายคนเพิ่นก็อยากได้เมล็ดนำน้องสาวคนสวยเด้อครับเด้อ น้องตั้นเพิ่นครับผม ตรงนี้ก็คือบ่าวนองก็กลับมาพาพี่น้องมาเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นอยากได้พันธุ์หลายคน เพราะว่าน้องเพิ่นนี่ส่งให้บ่ได้เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าก็คืออยากได้แล้วก็มาเอาหน่วยสุกไปเฮ็ดเอาเองเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ นี่ครับผม ตรงนี้ช่วงนี้กำลังจะเริ่มทยอยสุกแล้วเนาะครับเนาะ ตรงนี้น้องตั้นครับ ตรงนี้ก็คือเป็นสวนที่สองเนาะ
ค่ะ
สวนนี้เฮาเริ่มจะเก็บแล้วบ่ครับนี่
เก็บแล้วค่ะ เก็บละ
อ๋อ
สุกแล้วค่ะ ครับผม มาเบิ่งหน่วยสุกกัน
มาเบิ่งครับผม ตรงนี้ก็คือพื้นที่หนึ่งงานเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม โอ้ เพิ่นจะปลูกหลายแฮงเด้อครับพี่น้องเด้อ
สวนนี้ก็สิประสบความสำเร็จกว่าสวนก่อนอยู่ค่ะ เพราะว่าสวนก่อน
อ๋อ
ครับ เพิ่น ส่งปุ๋ยบ่ทัน
อ๋อ ครับผม
สวนนี่ส่งปุ๋ยทันค่ะ หน่วยก็ส่ำท่อไข่เป็ดเลยเด้อค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
ลูกใหญ่มาก
เอาครับ บาดนี้เฮาเฮ็ดจั่งใดครับ บาดลูกคือมาดกขนาดนี้ครับบาด
ส่ง เขาเรียกว่าระยะการดูแลเนาะค่ะ
อ๋อครับผม
ขึ้นมาขึ้นมาเพิ่นเริ่มได้ดอกจั่งซี้ เฮาต้องใส่ปุ๋ยใส่หยังให้พอให้เพิ่นอิ่มนะคะ
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ
ถ้าเพิ่นกินบ่อิ่มเพิ่นก็จ่อย ถ้าเพิ่นกินอิ่มเพิ่นก็อ้วนจั่งซี้นะคะ
เป็นพันธุ์ธรรมดาของเฮานี่ เฮาจะเอาขึ้นค้าง เพิ่นสิดกจั่งซี้บ่ครับบาด
ถ้าบ่เอา การเอาขึ้นค้างนี่บ่ได้เกี่ยวกับดกหรือว่าบ่ดกค่ะเก็บง่ายค่ะ
อ๋อ ครับ แต่เก็บง่าย
ดูแลง่าย เก็บง่าย
ครับ โอ้ แต่ก่อนนี่ก็คือที่เห็นเนาะ
ปล่อยเลยค่ะ
แม่นครับ
โบราณเพิ่นพาปลูก เพิ่นพากันปล่อย บัดนี้เก็บนำขี้ดินขี้ดอน ครับ มันก็บ่งาม
ครับ
หนอนก็กิน แมงก็กินนำเฮาค่ะ ดูแลก็ยาก ฉีดยาก็ยาก
ครับ ตรงนี้เฮาจะได้วิธีมาจากไสครับ เฮาเอามาขึ้นค้างครับ
เพื่อนในเฟซบุ๊ก ในกลุ่ม กลุ่มมะเขือเทศ
ครับ
ก็พากันคิดเฮ็ดซอยกันนี่แหละค่ะผลิตแบบเปลี่ยนแปลง
ครับ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เฮ็ดให้มันง่าย เฮ็ดให้ฉีดยาง่ายดูแลง่ายค่ะ
อ๋อ ครับ ก็คือเฮาเอาขึ้นค้างจั่งซี้ เพิ่นก็จะดูแลง่าย
แม่นค่ะ
ครับ
ได้เก็บโดนนำค่ะ
อ๋อ
ได้เก็บโดน แฮ่งสูงแฮ่งได้เก็บไปเรื่อยๆ ค่ะเพิ่นมียอดแล้วเพิ่นก็ออกดอกเลย
ครับ คือโบราณเฮานี่ก็จะปล่อยไปนำดิน
แม่นค่ะ
แล้วก็บ้งพวกนี้เฮาก็ดูแลรักษายาก
แม่นค่ะ แล้วก็ดูแลยาก แล้วก็ระยะเก็บเพิ่นก็นิดเดียว เพิ่นก็เบิด จั่งซี้นะคะ
ครับผม โอ้
ถ้าเฮาเฮ็ดจั่งซี้ เฮาก็ได้เก็บโดน
ครับ เฮาจะเริ่มเก็บนี่ เฮาจะเบิ่งได้จากไสครับ เฮาจะเก็บเอาเพิ่นนี่ครับ หน่วย
ส่ำนี้ก็เก็บได้ละค่ะนี่เก็บได้ละเพราะว่าเฮาบ่อยากให้มันสุกแดงจากเฮา
อ๋อ ครับ อ๋อ
ให้เอาเฮิมๆ หรือว่าก้นชมพูชมพูจั่งซี้ก็เก็บได้ละค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าให้ไปสุกกับแม่ค้าอีกมือหนึ่ง
ครับผม
จากมือเราเอาประมาณนี้ค่ะ
ครับ บาดนี้เริ่มแรกนี่เฮาจะปลูกมะเขือเทศงามๆ และดกๆ จั่งซี้ เฮาจะเฮ็ดจั่งใดครับ เริ่มแรกของเฮานี่
ก็ต้องมีปุ๋ยคอกค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าอยู่นี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยคือสวนที่ผ่านๆ มา
ครับผม
ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นใส่ขี้งัวแหน่ ขี้งัวเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นประหยัดเนาะ
ครับ ครับ
แต่อันนี้ใส่ขี้ไก่ค่ะ
อ๋อ
สั่งขี้ไก่ มีแต่ขี้ไก่ค่ะ อยู่นี่ใส่ขี้ไก่เบิดเลย
เพราะว่าแต่ละสวนแต่ละ
บางคนเพิ่นกะว่าขี้ไก่มันเชื้อรา
ครับ
แต่เราก็มียารักษาเชื้อราอยู่
ครับผม เพราะว่ามีวิธีบ่คือกันเนาะครับเนาะ
ก็เอาปูนขาวฆ่าเชื้อในดินนำ
ครับ
ค่ะ
โอ้ เริ่มแรกนี่เฮาก็พรวนดินตากแดดไว้
ค่ะ
ปูนขาวโรย
ปูนขาวโรยขี้ไก่
ครับผม
แล้วก็ปุ๋ยค่ะ สามอย่าง แล้วก็
ครับ
คนให้เข้ากัน แล้วก็ปกผ้าเลยจ้ะ
โอ้ ตรงนี้ก็คือเฮาจะปูผ้ายาง
ค่ะ
ครับ
มันดูแลง่าย บ่มีหญ้า
อ๋อ
สำหรับคนที่ดูเพิ่นก็สิเอาเฟืองหรือว่าเพิ่นก็บ่ใส่เฟืองหยัง
ครับ
เพิ่นดูเอาหญ้าเนาะ อันนี้บ่ค่อยมีเวลาค่ะ
ครับ
สำหรับคนที่ไม่มีเวลา
เอาเวลาของเฮาตรงนี้ก็คือให้
แม่น
ให้ได้น้อยที่สุด
ค่ะ
ครับผม มาอยู่กับสวนนะครับเนาะ
แม่น
เพราะว่าตรงนี้เพิ่นก็จะไปขายของตามตลาดนัดนำเด้อครับเด้อ คือเฮาได้ผลผลิตเฮาก็เอาไปขาย
ค่ะ
แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ตรงนี้ก็คือเฮาไปรับผักต่างๆ ไปส่ง
ตามสวนเหมือนกันค่ะ แล้วก็สวนเฮานำ
ครับ
ถ้าเฮาเอาแต่นำเพิ่น เฮาก็สิได้อยู่ 20 บาท จั่งซี้นะคะ กำไรมัน
ครับผม
แต่คันเฮามีของเจ้าของ เฮาก็สิได้เพิ่ม
ครับ
ค่าน้ำมันเพิ่ม
ครับ ก็คือข้อดีของเฮาเนี่ยก็เฮาจะมีรถไปส่งเอง
ค่ะ
แล้วก็มาปลูกเองพร้อม
ค่ะ
ได้ของเจ้าของไปขาย
แม่น
ก็จะได้กำไรหลายกว่านะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็โอเคอยู่เนาะครับเนาะ บักเขือเทศเฮานี่
เริ่มแรกสวนแรกที่ถ่ายกันเนาะค่ะ
ครับ เนาะ แม่น สวนที่แรกเฮามา
สตาร์ทแรกได้ 1,200
โอ้
ลังหนึ่ง 25 กิโล
เข่งหนึ่งนั่นเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ ได้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะลงมาเรื่อยๆ
อ๋อ ครับ
มื้อวานเหลืออยู่ลัง 750
ครับ โอ้ ก็ยังโอเคอยู่
ค่ะ 750 บาท
750 ครับพี่น้อง
ค่ะ มื้อวานก็เก็บตัวนี้ได้ลัง ป่านี่ได้ลังหนึ่ง ก็ได้ 750 คือกันค่ะ
ก็ถือว่าเฮายังใช้ได้อยู่นะครับเนาะ
ค่ะ ก็โอเคค่ะ
ครับ นี่ครับพี่น้องครับ เพิ่นก็จะเฮ็ดคล้ายๆ กันกับแตงเนาะครับเนาะ
แม่น
แตงถั่วนี่ครับผม
เฮ็ดคือบักแตงบักถั่วเลยค่ะ
อ๋อ ครับผม จะเฮ็ดคล้ายๆ กัน คือตรงนี้ก็เริ่มแรกนี่เฮาก็จะเอาเป็นเมล็ดบ่ครับ หรือว่าจั่งใดครับ เอามาเหน็บลงนี่
เม็ดจากที่เฮาซื้อนำอาจารย์เพิ่นมาเนาะค่ะ เอามาเพาะใส่ถาด
ครับ ครับผม
อนุบาลก่อน ดูแลเล็กๆ ก่อน เอายาวประมาณส่ำนี้นะคะเหน็บเลย
ครับ ครับ
มาเหน็บใส่เลยทุกรู
ครับ ระยะห่างนี่เด้ครับ บาดเฮาจะเฮ็ดจั่งใด
40 เซนค่ะ
ครับ
40 เซนแค่นั้นล่ะค่ะ
ประมาณ 40
ตามรูเลย ตามรูผ้าเลยค่ะ
โอ้ เฮาจะปลูกตามรูนี่เลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ ปลูกทุกรูเลย
ครับ เพราะว่ารูนี่คือเฮาซื้อผ้ายางมา เพิ่นจะเจาะรูให้เฮาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ เจาะเรียบร้อย
ครับ
40 เซน
ครับ เฮาต้องฝังหลักคู่แม่นบ่ครับนี่
ค่ะ ประมาณนับไปหก เจ็ด รูที่เจ็ด ฝังหลัก
เฮาปลูกมะเขือเทศนี่ เฮาได้ลงทุนหลายบ่ครับบาด
ลงทุนบ่หลายค่ะ เพราะว่าในเพิ่นบ่ได้ราคาแพง
อ๋อ
ห่อหนึ่งมีอยู่ 10,000 เม็ด
ครับผม
650 บาท
ครับ
คืออาจารย์เพิ่นส่งให้เนาะค่ะ
ครับ
ประมาณนี้แหละ
ครับ
หลุมหนึ่งเฮาก็ใส่ต้นหนึ่ง ก็บ่ได้ลงทุนหลายค่ะ ลงทุนหลายแต่ปุ๋ยนี่ล่ะ ปุ๋ยราคาแพงแหน่จักหน่อย
ครับ เพราะว่าสิแพงนำปุ๋ยเฮาเนาะครับเนาะ แต่ว่าเมล็ดผักเฮาก็บ่ได้ลงทุนแพงปานใด
ค่ะ บ่แพงค่ะ
ครับ เอาครับ บาดเฮาเฮ็ดสวนประมาณงานหนึ่งนี่ เฮาใช้งบเบิดเท่าใดครับ พาพี่น้องเพิ่นอยาก
งบบ่คะ
แม่น
งบนี่ก็ประมาณ 5,000 ได้ค่ะ
โอ้
เพราะว่าสายน้ำหยดเฮานี่ประมาณ 1,100 สายน้ำหยด
ครับ
1,100
ครับผม
ผ้าม้วนหนึ่งก็ประมาณ 650
ครับ
แค่นี้ล่ะค่ะ
ครับผม
อ้วน
อยู่ประมาณนั้นเนาะ เวลานั้นเฮาก็จะ ตรงนี้ก็คือสายน้ำหยดทั้งเบิดเลยแม่นบ่ครับนี่
ค่ะ
อ๋อ นี่ครับพี่น้องครับ อู้ เบิ่งครับ โซนทางพี้ก็งามเด้อครับเด้อ นี่ก็คือพวกหญ้าพวกหยังนี่บ่ขึ้นเลยเนาะครับเนาะ
ดูแลง่ายค่ะ
นี่ครับ ถ้าเฮ็ดจั่งซี้ดูแลง่ายเด้อครับเด้อ ตรงนี้เพิ่นก็จะเอาขึ้นค้างไว้เลย ประมาณเพิ่นขึ้นประมาณไหนครับ เราจะเอามาใส่เครือหรือว่าเพิ่นขึ้นเองครับนี่
ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้
อ๋อ
ประมาณนี้กะ
ประมาณเข่าเนาะครับเนาะ
ไม่ อันนี้คือเราจะใส่ไว้ถาวรเลยไอ้ด่างนี่นะคะเฮาสิใส่ไว้ก่อน
โอ้ ด่างนี่บ่ครับ อ๋อ
เขาขึ้นมาประมาณนี้ เฮาก็เอาเชือกฟางมา
ครับ
มันให้เพิ่นหนีบๆ
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นจะบานออกคือจั่งซี้นะคะ
เฮาต้องขึงเชือกฟางใส่อีกเทื่อนึง
ใช่ ที่จริงเราต้องใส่เชือกฟางตรงนี้อีก มันถึงจะหนีบเข้าไปอีก
อ๋อ ครับ ครับ
แต่นี่แม่เราเฮ็ดห่าง
เฮาก็ดูแลรักษาบ่ยาก แม่นบ่ครับ
ค่ะ
โอ้
เบิ่ง มาเบิ่งได้นี่
ครับ เบิ่งครับพี่น้อง ป๊าด เบิ่ง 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 เป็น
ประสบความสำเร็จมาก
ครับผม งามอีหลีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งสวนที่สองเด้อครับเด้อ
อยากเอาไข่มาเทียบเนาะพี่เนาะ
ครับผม ใหญ่อีหลีครับ สิบ่ใหญ่กว่าไข่อยู่บ่ครับ
<laughs> หรือว่ามันส่ำไข่เป็ดเนาะ
โอ้ ครับ ครับ เฮารุ่นนี้ก็คือเพิ่นเพิ่มๆ นี่เฮาก็เก็บได้แล้ว
ค่ะ เอาก้นประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
ประมาณนี้ ประมาณนี้ ครับ เก็บเลย เก็บเลย มื้ออื่นเช้าก็สุก
โอ้ ก็คือเฮาจะเบิ่งได้ง่ายๆ เลย
ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นเฮามาเบิ่งรอบแรกนั่นก็คือเฮาจะเห็นแต่หน่วยดิบจังซี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนั้นก็คือบ่ได้เก็บ นี่เฮาก็จะกลับมาเบิ่งได้เห็นผลผลิตเพิ่นเก็บไปแล้วครับพี่น้อง เก็บไปแล้ว
เก็บเมื่อวาน
สวนนี้เฮาได้เข่งหนึ่งบ่ครับนี่
จ้า เมื่อวานเก็บได้เข่งหนึ่งค่ะ
เพราะว่ากำลังเริ่ม
เริ่มเล็มๆ
ครับผม สวนนั้นบาดนี้เฮาทั้งเบิดนั้นเฮาได้เท่าใดนะครับ สวนนั้นเฮา
สวนนั้นเก็บได้สูงสุด 12 ลังค่ะ
โอ้ 12 ลัง
12 ลัง เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหลายเนาะพี่เนาะ
เป็นเงินเท่าใดเนาะครับ
12 ลัง ลังละ 1,200
ครับผม หมื่นกูเด้อครับพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือ ขนาดนั้นก็ยังบ่ทันเบิดบ่ครับนั่น
ยังค่ะสิได้เงินอีกโดน
โอ้ ครับผม เพราะว่าตรงนั้น
หลังปีใหม่ก็ยังได้เก็บอยู่คือเก่าค่ะ
เฮาก็จะได้ ขนาดเพิ่นวายขนาดนั้น เฮาก็จะได้
ค่ะ
สองสามเข่งบ่ครับมื้อหนึ่ง
มื้อวานได้เก้าเข่งค่ะ
โอ้ นั่นบ่ครับโอ้
ค่ะ
ขนาดวายเด้อพี่น้องเด้อ
เว้นไว้ 3 วัน วันที่ 4 เก็บ
โอ้
ก็สิได้เที่ยวละไม่เกิน 10 หรือว่าเกิน 10 แต่ละเที่ยวค่ะ แล้วแต่ชุดเพิ่น
ครับ
ชุดเพิ่นดกเพิ่นก็สิได้หลาย ถ้าชุดเพิ่น ชุดนั้นเพิ่นสุกน้อยเพิ่นก็สิได้น้อย
ครับ เฮาเคยได้สุดๆ นี่ประมาณจักเข่งครับบาด
12 ค่ะ
โอ้ 12 เข่ง สุดเลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ครับ อย่างบาดนี้ถ้าเพิ่นวายลงมาต่ำสุดได้บ่ครับบาด
ก็สิประมาณสี่ห้าเข่ง ค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ
สี่ห้าเข่งนี่ก็โอเคอยู่นะครับเนาะเฮาก็ตกมื้อละประมาณ
ค่ะ โอเค ช่วงนี้อยู่ลังละ 700 กว่าบาทค่ะ 750
โอ้ ครับ
เพราะว่าของต่างจังหวัดแล่นเข้า ของบ้านเฮาก็สิกระทบแน่
ครับ นี่ครับ เบิ่งยอดเพิ่นก็ยังขึ้น ยอดนี่ก็ยังแตกหน่วยไปอีกเนาะครับเนาะ นี่ครับ หม่องใดมียอดๆ เพิ่นนี่ก็ขึ้นไปเรื่อยเด้อครับเด้อ ตรงนี้ก็คือเฮาปลูกพร้อมกันทั้งเบิดเลยบ่ครับนี่
ค่ะ ปลูกพร้อมกันค่ะ
โอ้ ครับผม ปลูกพร้อมกันทั้งเบิดเลย ระบบน้ำนี่เฮาก็ต่อใส่สายไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้ว
น้ำหยดเด้อครับเด้อ
ค่ะ แต่เปิดเป็นเวลาให้เพิ่นเลยค่ะ เช้า เที่ยง แลง
ครับ แต่ก่อนนี่เฮาได้เฮ็ดสายน้ำหยดแล้วก็ปูผ้ายางจั่งซี้บ่ครับ ตั้งแต่เฮาเริ่ม
ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดก็เฮ็ดแบบนี้มาโดยตลอดเลยค่ะ
เฮาก็เฮ็ดแบบนี้ตลอดเลย
แม่น
ครับผม เริ่มแรกนี่เฮาคิดจั่งใดครับ เฮาจั่งมาปูผ้ายางจั่งซี้ครับ
ก็เห็นในกลุ่มนั่นล่ะค่ะ
อ๋อ
กลุ่มบักเขือเทศเพิ่นนี่ล่ะค่ะ บักโปก ปลูกบักตอก บักแตง บักถั่ว หมู่นี้เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้ ก็ลองเฮ็ดคือเพิ่นเบิ่งเฮาลองปลูกบักเขือเทศแล้วก็ลองเฮ็ดคือเพิ่นเบิ่ง
ครับ ครับ
ลางเทื่อเฮารักษาง่ายคือเขา
อ๋อ
ก็ลองเบิ่ง แต่กี้ก็ปลูกให้มันนอนไปนำพื้นนี่ล่ะค่ะทีนี้
ครับผม
เอาแล้วเฮาลองเฮ็ดเบิ่ง
ครับ
ก็เลยลอง โอเค
เฮาก็เข้าไปเบิ่งนำกลุ่มนำเพิ่น
แม่นค่ะ แม่นบ่ครับ ศึกษานำหมู่คือกันค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ แต่ก่อนนี่เฮาก็บ่ทันรู้วิธีเฮ็ดคือกัน
ใช่
พอได้เฮาได้เข้าไปศึกษา
ค่ะ
โอ้ ตรงนี้เฮาก็เข้าไปศึกษาอีกเทื่อหนึ่งคือกัน
แม่น แม่นค่ะ
ครับ เฮาก็
แลกเปลี่ยนกับหมู่ในกลุ่มค่ะ
ครับผม
ก็สิถามเฮาว่าใช้ยาหยังคือหน่วยใหญ่ ใช้ยาหยังถ้าใบเป็นจั่งซี้จั่งซี้
ครับ
เฮาก็ ของเฮารักษาล่ะ คันแม่นเฮาเฮ็ดรักษาหาย เฮาก็บอกหมู่ต่อ
ครับผม
ค่ะ
ก็พอได้แบ่งปันความรู้กันไปครับ
แม่นค่ะ แลกเปลี่ยนความรู้กันในกลุ่ม
ครับ แต่ละสวนเฮานี่ก็ถือว่าเฮาได้เข้ากลุ่มนี่ เฮาก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ ก็ถือว่าตรงนี้ก็คือเฮาประสบความสำเร็จแล้วเนาะครับเนาะ ปลูกมะเขือเทศเด้อครับเด้อ ตรงนี้รายได้ดีเด้อครับเด้อ เบิ่งโซนทางนี้ ถึงว่าเพิ่นจะราคาลง แต่ว่าเฮาก็ยังได้คือเก่าเนาะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ มะเขือเทศเพิ่นจะเป็นพันธุ์หยังก่อครับนี่
อาจารย์เพิ่นตั้งชื่อให้ว่าเพชรดำ
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าอยากได้พันธุ์นี่ก็ต้องเข้ามาเอาอยู่สวนเอง
แม่น มาเก็บเอาหน่วยสุกมันไปเฮ็ดเองโลดค่ะ
อ๋อ เฮาส่งหน่วยสุกจั่งซี้ให้เพิ่นได้บ่ ถ้าเพิ่นสนใจ
แบบนี้บ่คะได้ค่ะ
แม่น
ถ้าอยากได้ โอเค หนูส่งให้ได้ค่ะ
เนาะ ส่งให้ เพราะว่าเฮาส่งเมล็ดนี่บ่ได้
หนูจะบอกตรงๆ เลยนะคะ หนูเคยเอาเฮ็ดเองแล้ว หนูเคยเฮ็ดเองแล้ว ครับ เพิ่นบ่ดกแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
เพิ่นบ่ดกแบบนี้แต่ว่ามีผลผลิตค่ะ
ครับ
ทำแล้วมีผลผลิต แต่ไม่ดกและไม่ทนโรค
ครับ ครับผม
จั่งซั้นนะคะ หนูก็เลยแบบ ย้านว่าหนูตั๋ว
ครับ
มาเอาไปเฮ็ด มาเอาไปตากไว้ เฮ็ดเองได้ไว้เลย
หาเพิ่นเก่งกว่าเฮา
ค่ะ
ครับ
เผื่อเก่งกว่าหนู
ครับ ก็คือตรงนี้เฮาก็ส่งหน่วยนี่ให้เพิ่นได้เลย
ได้ค่ะ ครับ เดี๋ยวส่งให้
หรืออยากได้ก็จั่งโทรมาเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม มีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับ
มีค่ะ มีค่ะ
เบอร์หยังน้อ
064 815 9514 ค่ะ
ครับผม เฟซมีบ่ครับบาด
เฟซบุ๊กค่ะ ตันตีบค่ะ
ครับผม หรืออยากเข้ามาศึกษาทางในเฟซก็ได้เนาะครับเนาะ
มานี่เลยค่ะ
ครับผม
มาที่อยู่นี่เลยค่ะ
อ๋อ โอเค เพราะว่าในเฟซเพิ่นก็ตันตีบนะครับเนาะ
ค่ะ
และเพิ่นส่งเป็นหน่วยนี่ได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
เวลาเฮาก็จั่งโทรมาติดต่อกันว่าสิเอาจั่งใดเนาะครับเนาะ เฮาจะส่งให้ได้เลยครับผม ตรงนี้ครับ
ส่ำไข่เป็ดเลยเด้อจ้ะ
<laughs> นี่เด้อครับพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจอยากได้เป็นหน่วยจั่งซี้ครับนี่ หน่วยแดงๆ จั่งซี้ น้องสาวคนสวยเพิ่นส่งให้ได้เด้อครับเด้อ แต่ว่าถ้าเป็นเมล็ดนั่น หรือว่าเป็นเม็ดพันธุ์นี่ เพิ่นส่งให้บ่ได้ เพราะว่าเพิ่นก็ย้านตั๋วกันเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็คือเฮาจั่งเอาไปเฮ็ดเอาเอง
แม่นค่ะ
ครับ เอาไปปาดแล้วก็เอาไปตากแดดเองได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ ตากแดด
หาเพิ่นเฮ็ดแล้วประสบความสำเร็จเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เฮาก็จะได้แบ่งปันความรู้ครับผม นี่ครับ เบิ่งบ่าวนองพาพี่น้องมาชมสวนแล้ว อู้ งามแฮงเด้อครับเด้อ ตรงนี้บานนี้เฮาได้ฉีดยาฆ่าแมลงบ่ครับนี่
ฉีดค่ะ เพราะว่าเพิ่นมักแฮงเด้อค่ะหนอนเพราะว่าผิวเพิ่นบาง
อ๋อ ครับผม
แต่ว่าเพิ่นก็มี เขาเอิ้นอีหยังคะ แบบเพิ่นเหม็นเพิ่นขิวนะคะ อ๋อ ใบขิวแฮงนะจ๊ะ
กลิ่นเพิ่นนี่บ่ครับ
แม่นค่ะ กลิ่นเพิ่นสิแฮงแน่ แมลงก็สิบ่ปานใด แต่ว่าก็มีแมลงหวี่ขาว
อ๋อ ครับ
แล้วก็ไอ้หนอนนี่ล่ะค่ะ หนอนก็มักค่ะ ถ้าฉีดยาหนอนบ่ได้ก็คือบ่ได้ค่ะ เพิ่นสิเจาะเป็นฮูเป็นฮูเป็นฮูเลยค่ะ
เข้าไปในมะเขือเทศเฮาเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ตรงนี้ก็คือเฮาปัญหาเจอแน่ๆ ก็คือ
หนอน
แมลงหนอน
แมลงหวี่
ครับผม
แมลงตัวสีขาว
ถ้าเพิ่นเข้าไปแล้วก็คือเข้าไปฟักไข่อยู่ในหั้นเลย
ค่ะ
เฮาต้องฉีดพ่นนี่ประมาณอาทิตย์อยู่บ่ครับ
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
อ๋อ อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
เฮาก็ต้องมา
แม่น
คอยมาเบิ่ง
แม่นค่ะ
หน่วยเพิ่นนำ
ปล่อยปุ๋ย ฉีดยา อ๋อ พร้อมกันเลยค่ะ จดแต่ปฏิทินไว้เลย
ครับ นี่เด้อครับเด้อ ตรงนี้ก็ถือว่าเฮาดูแลยากบ่ครับนี่
ไม่ยากค่ะ
มะเขือเทศ
บ่ยากเลย
อ๋อ ครับ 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 นี่ครับพี่น้องครับ สุดยอดแฮงครับผม ตรงนี้ก็พากลับมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่าพี่น้องก็ให้ความสนใจมะเขือเทศ ตรงนี้ก็เป็นพันธุ์
เพชรดำ
เพชรดำเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้จะเป็นพันธุ์เพชรดำของน้องสาวเพิ่นครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องกลับมาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง เป็นรอบนี้ก็ถือว่างามครับผม สวนนี้แฮงแต่งามแฮงกว่าสวนนั้นครับ ส่วนเพิ่นสิวายนี่ก็อยู่ประมาณจักเดือน
น่าจะสงกรานต์
โอ้ สงกรานต์นี่เฮาก็เก็บไปอีกยาวเลยเด้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม เบิ่งครับ สุดยอดแฮง
สงกรานต์ก็คือยังคือสิได้เก็บอยู่ สวนแรกคือกันค่ะคิดว่าสิยาวฮอดพุ้นล่ะค่ะ
ครับ โอ้ มันก็จะขึ้นอยู่กับเฮาดูแล
แม่น ดูแล
ครับผม
ยาวขึ้นไปเรื่อยๆ
อ๋อ ตรงนี้บานเวลาเพิ่นออกหน่วยออกดอกจั่งซี้ เฮาได้ฉีดยา
ฉีดค่ะ นี่ช่วง
พ่นดอก
ช่วงที่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ช่วงที่เพิ่นกำลังติดลูกประมาณนี้ค่ะ แล้วดอกกำลังติดลูกนี่
ครับ
คือถ้าเราส่งปุ๋ยไม่ทันนี่ เพิ่นสิบ่ออกหน่วยน้อยๆ แบบนี้เด้อค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
เพิ่นจะไม่มีลูกเล็กแบบนี้เลยนะ เพิ่นสิห่วงอะนะคะเพิ่นสิห่วง
ครับผม
แต่ตอนเนี้ยคือเราส่งปุ๋ยให้ทัน เราจะได้ลูกเล็ก
ครับ
จังซี้นะคะ นี่ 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 อันนี้คือติดนะคะ อันนี้คือเราส่งปุ๋ยทันก็จะติดลูก
ครับผม โอ้ เพิ่นจะเห็นเลยนะครับเนาะ
ค่ะ อันนี้คือได้ลูกแน่นอนนี่นะคะพี่
ครับผม นี่ครับพี่น้องจะเห็นเลยครับ ตรงนี้จะจ่อหน่วยเลยเนาะครับเนาะ
แม่น
นี่ครับ
แต่ถ้าส่งปุ๋ยไม่ทัน เพิ่นสิห่วงเด้อค่ะใช่
อ๋อ
ก็จะมีแต่ช่อตรงนี้ จะไม่มีลูก
ครับ ครับ
นี่สองดอกคือกันค่ะ ถ้าส่งบ่ทันก็คือ สีเหลืองนี่คือร่วง
ครับ
และจะไม่มีลูก
ตรงนี้ก็คือเฮาต้องดูแลเป็นพิเศษแหน่จักหน่อย
ค่ะ ช่วงนี้ล่ะค่ะ
ครับ
ช่วงนี้จะดูแลยาก ถ้าได้ลูกก็คือได้ลูก ถ้าบ่ได้ลูกก็คือห่วงเลยค่ะ
ถ้าเฮา
ใช่ ได้ ถ้าเราส่งไม่ทัน
ช่วงนี้ก็คือดกเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผม นี่นะครับผม ก็เคล็ดลับก็บ่ยากเนาะครับเนาะ
บ่ยากค่ะส่งปุ๋ยให้ทัน
ง่ายๆ อ๋อ ครับ
ก็ส่งปุ๋ยบ่ทันก็คือห่วงถิ่มค่ะ
ตรงนี้นี่เอง
ค่ะ
ที่เฮ็ดให้
มีแค่นี้
สวนเฮาที่ดกเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เบิ่งครับคุณ สุดยอดแฮงเลยครับเด้อ
ปล่อยปละละเลยบ่ได้เลย
ต้องคอยดูแลปานลูกเลย
ใช่
อุ้ย แนมมาทางพี้ครับพี่น้องครับ แฮงแต่เป็นสายๆ เลย บ่แม่นแถวหนึ่งนี่ ถ้าเฮาเก็บเต็มที่สิบ่แถวสองเข่งบ่
ก็ได้
<laughs> ถึงบ่
เข่งหนึ่งค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ
แถวฝั่งนี่เนาะครับเนาะ
คู่ถังสีหนึ่งก็สิได้เข่ง เอ้ย สองคู่ถังสีสิได้เข่งหนึ่งค่ะ
อ๋อ ครับผม เฮาจะเก็บใส่คุ
ค่ะ
ครับ เพราะว่า
เฮาสิกะถืกเลย ถ้าเต็มคู่ถังสี
ครับ
เอามาเทใส่เข่ง สองคู่สิได้ลังหนึ่งเลยค่ะ
ครับผม เพราะว่าจะบ่ได้มาเห็นตอนเพิ่นเก็บเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เฮากลับมาเบิ่งตอนนี้ก็โอเคแล้วครับพี่น้อง เพราะว่านี่ก็คือรอบที่สอง เอาตามพี่น้องว่าให้บ่าวนองกลับมาเฮ็ดให้เบิ่ง ถ่ายทอดให้เบิ่งคือเก่าครับผม
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือได้กลับมาเบิ่งแล้วเพิ่นพี่น้อง โอ้ งามครับผม สวย ตรงนี้ของน้องสาวเพิ่นนี่พื้นที่จะบ่ให้ว่างนะครับเด้อ
บ่ให้ว่าง
โซนทางฝั่งนี่ก็จะมีบวบด้วยครับเด้อ บวบ แล้วก็เทิบไปพุ้น พื้นที่เฮานี่ทั้งเบิดประมาณจักไร่ครับอยู่นี่
อยู่นี่บ่คะ
แม่น
มันหลายเจ้าของเนาะ
โอ้ ครับผม
เพราะว่า อันเฮ็ดของพี่ของน้องนำอะนะค่ะ
อ๋อ ครับ เฮาก็ไล่ๆ กันลงมา
แม่นค่ะ ได้ผู้ละ 4 ไร่ค่ะ พี่น้องเพิ่นอยู่นี่ ผู้ละ 4 ไร่ ของผู้นี้ก็ 4 ของผู้นี้ก็ 4 แต่ว่าแม่หนูเฮ็ดเบิดเลย
<laughs> เพิ่นเฮ็ดทั้งเบิดเลยเพราะว่าเพิ่นบ่เฮ็ดนะครับเนาะ
ค่ะ
เฮาก็เฮ็ดเบิดเลย ย่างมาทางพี้ก็แฮ่งตะดกเลยครับเด้อ เบิ่งครับ แต่ละแถว แต่ละแถวของเพิ่นนี่ ถือว่าน้องเพิ่นเฮ็ดประสบความสำเร็จแล้วครับผม ตรงนี้ก็ตกไปเก็บบ่ทันโดนเฮาก็ได้ 2-3 หมื่นแล้วครับพี่น้อง ก็ถือว่าตรงนี้แต่ก่อนนี่ ก่อนเฮาจะตัดสินใจมาเฮ็ดมะเขือเทศนี่ เฮาได้ไปเฮ็ดงานทางอื่นทางไกลบ่ครับ
หนูบ่ได้ไปเฮ็ดค่ะ แฟนค่ะ แฟนไปเฮ็ดงานเมืองนอกค่ะ
ครับผม
หลังจากที่บ่พากันไปเฮ็ดงานเมืองนอกก็เข้าตลาดเลยค่ะ
ครับ
ปลูกของส่งตลาดอย่างเดียวเลยค่ะ
ครับ
เป็น 10 ปีแล้วค่ะ
ครับผม ตั้งแต่พุ้นเฮาก็อยู่กับสวนเลยบัด
แม่นค่ะ อยู่กับสวนมา ครับผม 10 ปี
ก็
เฮ็ดอยู่จังซี่ล่ะค่ะพี่
ครับ หมุนเวียนอยู่นี่นะครับเนาะ
บ่ปลูก ปลูกบักบวบ บักงูเงี้ยวบักบวบเหลี่ยม
ครับ
บักเขือเทศ จังซี่นะคะ บักอื้อ ช่วงนี้ก็สิลงบักอื้อ
ครับผม
ช่วงนี้ลงบักอื้อ บักงูเงี้ยว บักบวบเหลี่ยม
ครับ
ค่ะ
นี่แหละครับ ช่วงนี้ พี่น้องครับ บ่าวนองก็จะบ่ไปไส ก็จะหลบมาถ่ายอยู่นี่แหละ <laughs> เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสวนหลายแฮงครับ
เดี๋ยวบวบเหลี่ยมขึ้นมีหน่วยแล้วจั่งให้บ่าวนองมาใหม่มาอีกรอบนึง
ครับผม ครับผม
ค่ะ
นี่ครับพี่น้องครับ บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเล่นนำน้องสาวเพิ่นแล้วนะครับเนาะ ก็ได้ความรู้หลายๆอย่างไปฝากไปต้อนพี่น้องครับ เอาน้องสาวครับผม สุดท้ายนี้สิมีหยังอยากจะฝากบ่ครับ ผู้กำลังอยากเฮ็ดเกษตรใหม่ๆนี่ครับผม
หลังจากที่บ่าวนองเพิ่นลงคลิปไปเนาะค่ะ อยู่ในบริเวณสวนพี่น้องทางบ้านก็โทรมาหาหลายๆค่ะ
ครับผม
หนูบ่อยากให้โทรดอก หนูอยากให้เขามาหาหนูเลยค่ะหนูสิได้ให้คำปรึกษาให้เต็มๆไปเลย
ครับผม
เต็มอิ่มไปเลยค่ะ
ครับผม
หนูบ่อยากคุยทางโทรศัพท์ มันบ่เห็นหน้านะคะให้เขามาหาอยู่สวนหนองปลากุ่มเลยเด้อจ้ะ
<laughs> ครับผม
ค่ะ
นี่แหละครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเล่นนำน้องสาวคนสวยแหละครับผม ตรงนี้ก็คือเพิ่นจะมีหลายอย่างหลายแนวเด้อครับเด้อหาพี่น้องสนใจก็เข้ามาแล้วก็มาเล่นนำน้องสาวเพิ่นได้
ค่ะ
ผมบ่าวนองก็พาพี่น้องมาเล่นนำแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับที่ให้ชมสวน ขอบคุณครับ ครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยเด้อครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ